大家好เดือนที่แล้วกิ๊กมาไทเก๊กโยคะสมาธิที่นี่ค่ะสวนโมกขพลาราม ไทเก๊กเนี่ยภาษาจีนเรียกว่าไทจีเฉียนไทเก๊กไทจีเฉียนไทเก๊ก โยคะเรียกว่า瑜伽 yújiā yújiā โยคะ สมาธิ 冥想 สมาธิ míng xiǎng เพื่อนๆว่าที่นี่บรรยากาศดีไหมคะ气氛很好บรรยากาศดีมาก气氛很好บรรยากาศดีมาก เป็นไงคะเสียงบรรยากาศ ข้างล่างเนี่ยมีปลาด้วยนะ很多鱼ปลาเยอะมาก很多鱼ปลาเยอะมาก
ข้างนอกนั้น มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นี้ถ้าเรารู้จักการคลายออกจากความยึดติดทั้งหลายเนี่ย ชีวิตก็จะเป็นอิสระจากทุกข์ทั้งปวงได้ หายใจเข้า พอขึ้นมาเสมอไหล่พลิกมือทั้งสองคว่ำลง หายใจออก เบาๆ ไม่ต้องเร่งรีบ